ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้มาลงงานศพนะครับ ก็จะพามาดูนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ระหว่างการทำงานในสถานที่แบบนี้ คือเนื่องจากอากาศร้อนมาก พออากาศร้อนมากเนี่ย ทางเจ้าภาพหรือทางงานเขาก็จะมีพัดลมใหญ่แบบนี้เยอะมาก แล้วมันมีผลยังไงกับไมค์ลอย พัดลมใหญ่พวกนี้ครับ เมื่อเปิดเป่าหรือเปิดลมแรงๆมากๆเนี่ยมันจะมีผลกับไมค์ลอยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามาเจองานแบบนี้ ก็ให้ standby ไมค์สายไว้ด้วยจะเป็นการดีที่สุด เพราะว่าลมที่มันพัดจากพัดลมที่เขาตั้งไว้เป่าแล้วไม่ว่าตรงตัวรับหรือว่าตัวส่งที่ตัวไมค์หรือว่าที่ตัวส่ง มันมีผลต่อสัญญาณทำให้สัญญาณเนี่ยมันขาดขาดหายหาย ซึ่งเวลาเราไปลงงานเนี่ยถ้าเจอปัญหาแบบนี้ ให้ standby ไมค์สายไว้เลยนะครับ เผื่อไมค์ลอยมันใช้ไม่ได้ ก็จะมีไมค์สายใช้แทนนะครับ นี่เป็นข้อแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ